เจ็ดข้อสังเกต มิตรหรือว่ามิจฉาชีพ หลอกลงทุน รู้หรือบ่มีเจ็ดข้อสังเกตง่ายๆว่า ผู้ที่ชวนลงทุน เป็นมิตร หรือเป็นมิจฉาชีพ มาหลอกลงทุนครับ หนึ่ง ชักชวนให้ลงทุน ผลตอบแทนสูงเกินจริง สอง รับประกันหรือว่าการันตีผลตอบแทน สาม ฟ้าวเร่งรัดให้รีบตัดสินใจลงทุน สี่ อ้างว่าบุคคลที่มีชื่อเสียง ลงทุนนำ ห้า รูปแบบการเฮ็ดธุรกิจบ่ชัดเจน หก เน้นการหาสมาชิก หลายกว่าการขายสินค้าหรือว่าบริการ และเจ็ดครับ ให้โอนเงินลงทุน ไปเข้าบัญชีส่วนตัว เพราะฉะนั้นควรศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุนโดยละเอียดรอบคอบ ก่อนสิตัดสินใจลงทุน สามารถแจ้งเบาะแส หรือว่าแจ้งข้อมูลได้ที่สายด่วน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าเก้าเก้า ครับผม ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สอง กรมประชาสัมพันธ์